มีหนอนชัยอยู่ในนี่หรือเปล่า
หอมมาได้กะได้กันหอมมาได้
ว่ามีหนอนชายอยู่นี่หรือเปล่า
เอา
นี่คือหัวหน้า
เออเศษไม้ใบหญ้า
อืม เสร็จไหม เสร็จมาไปแย่เราต้องเอาออกให้หมด
ใบหญ้าต้องเอาออก อืมออกให้หมด
ถ่ายพ่อตัวแรก
อืมเราถ่าย
เออ
อันนี้
ป้อมือถ่าย
เออฟังถ่ายพอแต่พอนี้จะต้องถ่ายในจังหวะที่เหมาะสมก่อน
อืม
เอาต่อเลย
นี่
อืม
อันนี้คือขุยมะพร้าว
หมด หมดแล้วป่ะที่เป็น
ตอนนี้เราจะปลูก
ที่เป็นก้อนหมดแล้วป่ะ
เพราะ อะไรกัน
อืม
เดี๋ยวลองมาชมในคลิปหน้า นะครับ
อืม
อีอะ
อ่าถ้าคลิปหน้านี่เวลาจะพออย่างก็ได้ก็อย่าบอกกล่าวล่วงหน้าก่อนเด้อ ถ้ากินอันนั้นยังบ่อิ่มเจ้าคลิปหน้าก็อย่าบอกเตี้ย
ตอนนี้ก็ ทำปุ๋ย
ไอ้ยายจะตัก
ใส่ถุง
ไว้ มัน
อืม
จะจะได้
ทำปุ๋ยใส่ถุง
มัดมันติดมัดมัด
แล้ว
มันไปปลูกก็จะได้เอาไป
นี่นะ อ้วน
เขาไปโยกแน่
อ้วน อ้วน จะต้องพอพอสมควร จะต้องมีความชื้นพอสมควรแล้วก็อีนี่ นี่ นี่ ติดติดได้หรือยังเป็นก้อนหรือยัง เนี่ยบ่ได้เป็นก้อนเจ้า บ่เป็นก้อนเจ้า อ่ะความ